ตำรวจสอบสวนกลางค่ะ CIB ตรวจผับดังกลางเมืองเพชรค่ะ จับปืน 3 กระบอก และลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมค่ะนำโดยพันตำรวจโทนะคะ ปริญญารักษาแก้ว ร่วมกันจับกุมนายณัฐพลค่ะ อายุ 32 ปี นายเอกรินทร์อายุ 35 ปี นายรุตวิทูอายุ 44 ปี และนางสาวรินศิวาอายุ 31 ปีค่ะ ผู้ต้องหาที่ 1 และ 2 นะคะ พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมือง หมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวค่ะ ผู้ต้องหาที่ 3 มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมือง หมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวค่ะ ผู้ต้องหาที่ 4 ค่ะ รับบุคคลต่างด้าวเข้าทำงาน โดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิจะทำได้ ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งห้ามขายหรือห้ามให้บริการบารากู บารากูไฟฟ้า หรือบุหรี่ไฟฟ้า หรือตัวยาบารากู น้ำยาสำหรับเติมบารากูไฟฟ้า หรือบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ พฤติการสืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน ว่าพบเห็นวัยรุ่นจำนวนมาก เข้าใช้บริการสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เจ้าหน้าที่จึงวางแผนนะคะ เข้าตรวจสอบเพื่อป้องปราม การก่อเหตุอาชญากรรมค่ะ หรือมั่วสุมกระทำการผิดกฎหมาย ต่อมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วางกำลังโดยรอบเพื่อปิดกั้นนะคะ ทางเข้าออก จากนั้นเนี่ยได้เริ่มตรวจสอบบัตรประชาชนค่ะ ผู้เข้ามาใช้บริการไม่พบเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี เข้าใช้บริการไม่พบยาเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ จึงได้ขอตรวจค้นนะคะ ผู้เข้าใช้บริการปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวชาย 2 คน และกาดประจำร้านอีก 1 คนค่ะ มีอาวุธปืนพกสั้นพร้อมกระสุนในลักษณะพร้อมใช้งานอยู่ที่ตัวและหญิงสาวอีกรายค่ะ ตั้งแผงลอยขายบุหรี่ไฟฟ้าอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำของผับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวนะคะ ผู้ต้องหาทั้งหมดนำส่งสภ.เมืองเพชรบุรีนะคะ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ